ขอรับฟังของพวกชาวบ้านที่มาจาก จังหวัดกระบี่ ดิฉันเดือดร้อนมากๆบอกดิฉันเดือดร้อนแต่เดินทางเดินเรือ ดิฉันทำงานเลยไม่มีส่วน
ชาวบ้านรอบพื้นที่โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ชี้แจงต่อคณะกรรมการผู้ชำนาญการหรือคชก.ก่อนมีการพิจารณารายงาน EIA ท่าเทียบเรือคลองรั้วเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งสะท้อนชัดเจนว่าพวกเขาใช้ฐานทรัพยากรธรรมชาติในการทำกินจนมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ต่างจากหลายๆจังหวัดในภาคใต้ แต่พบว่าทุกจังหวัดกลับมีแผนการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินหรือโครงการอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาด 2,200 เมกะวัตต์ในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาหรือโครงการท่าเทียบเรือน้ำลึกปากบาราจังหวัดสตูล1 ปีที่ผ่านมาเมื่อขั้นตอนการทำประชาพิจารณ์ในจังหวัดกระบี่เริ่มชัดเจนว่าชาวบ้านในพื้นที่ถูกกีดกันไม่ให้แสดงความคิดเห็นตามขั้นตอนทุกจังหวัดจึงต้องจับมือกันในรูปแบบเครือข่าย
แกนนำแต่ละพื้นที่เนี่ยเข้าไปเป็นกรรมการร่วมด้วย คือเป็นการแสดงเห็นถึง movement ว่าเรากำลังเคลื่อนในระดับภาคเนี่ยครับแล้วก็ในฝ่ายประชาชนเองก็ได้มีการถักทอกันเป็นเครือข่าย ที่จริงเราเรียกว่าเครือข่ายปกป้องพื้นที่ผลิตอาหารอย่างเงี้ยครับแต่จริงแล้วเรา คือถ่านหินเป็นภัยคุกคามหลักในช่วงนี้แล้วเราก็เริ่มมารู้สึกว่าต้องหยุดถ่านหินได้ก่อน
เมื่อโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่ใช่คำตอบเครือข่ายจึงพิสูจน์ด้วยการขับเคลื่อนการใช้พลังงานสะอาดในระดับชุมชนเพื่อสะท้อนว่าภาคใต้มีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าได้ด้วยตนเอง
คือตอนนี้เนี่ยที่เทพาหรือที่จะนะเองก็เริ่ม มีแนวคิดเรื่องทำออมทรัพย์เพื่อที่จะเอาไปทำโซลาร์เซลล์ rooftop นะครับ ที่บางที่เช่นพัทลุงก็เริ่มมีกระบวนการถ่ายทอดความรู้เรื่องอบรมอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ ที่ชุมพรหรือที่กระบี่ก็มีปฏิญญาของกระบี่ ที่เขาจะทำเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยแล้วก็ดูเรื่องของชีวมวลด้วยอย่างเงี้ยครับ
แม้มติของคชก.จะไม่เห็นด้วยกับ EIA ของท่าเทียบเรือคลองรั้วแต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเจ้าของโครงการยังมีโอกาสแก้ไขรายงานเพื่อส่งกลับมาพิจารณาใหม่อีกครั้งโดยไม่มีกำหนดระยะเวลา เครือข่ายของคนทั้งภาคใต้จึงยังคงเลือกที่จะต่อสู้จนกว่าจะมีคำตอบจากรัฐบาลว่าจะยุติทุกโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินในพื้นที่บ้านของพวกเขาวรัญญาจันทราทิพย์ถ่ายภาพขวัญชนกเดชเสน่ห์สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน